แล้ว อันนี้ข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆเนี่ย มันหวานที่จริงค่ะ บางคน
เอส
บางคนจะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆ
เอ เอสเอ็มอาร์ เอเอส
อันนี้
เอ็ม อาร์
อ่า น้ำปลาร้านี่ อัน
โอ
ยี่ห้อใดก็ได้เพื่อนๆ ยี่ห้อใดก็ได้
้
เอามาโก้ยคุเลงเลยค่ะนะ
คุณเลย
ตามนี่จะกินแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
เออ
นี่
น่ากินนะ
เดี๋ยวพอคลุกแล้วน้ำเขาจะออกเยอะกว่านี้อีกเพื่อนๆ เพราะว่าแซ่บแม่นบ่น้องฟ้าชิมค่ะ
หวานอยู่
เพราะว่ามันแซ่บแล้วเพื่อนๆ มันแซ่บ มันแซ่บอีหลีเพื่อนๆ บอกตามตรงว่าแซ่บมากนี่
อื
นี่ แซ่บมากๆเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าก้อยมักเงียวเพื่อนๆ
ม ยั่วๆเลยค่ะ
นี่
อูกลิ่นหอมเวอร์หอมมากค่ะกลิ่นนี่เตะจมูกเลยค่ะ
นี่ ข้าวคั่ว มักพริกข้าวคั่วมักพริกย่าคั่วนะคะ
หอมมาก
ส่วนข้าวคั่วยายจ๋าคั่วแม่ย่าคั่วนะเพื่อนๆเนี่ยกินมันสิแซ่บเลยรีวิว
อือหือ
นี่คือผลไม้ป่าตามฤดูกาลเพื่อนๆนอกจากมะเฟืองมะไฟมะแงวแบบนี้เพื่อนๆช่วงนี้กับมะไฟกับสิออกนะคะเพื่อนๆมะไฟค่ะนะเพื่อนๆมะไฟหลายๆพื้นที่นะคะ
อืม
แบบเปรี้ยวแบบส้มก็แล้วแต่แต่อันนี้ค่ะแบบ
อื้อหือช่ำๆเลยค่ะ
อันนี้คือเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆที่จริงไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะถ้าก้อยมะแงวนะคะอันนี้เขาเรียกว่าซ่ามะแงวภาษาบ้านๆเรียกว่าซ่ามะแงวนะรสชาติเปรี้ยวหวานรสชาตินี่แซ่บการันตีเพื่อนๆส่วนมากก็จะกินแบบนี้นะคะ
กลิ่นหอมเตะดัง
อันนี้เพิ่นเรียกว่า มักแงวเพื่อนๆท่านใดที่อันน้ำลายแตกน้ำลายสอตอนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการกินวัฒนวัฒนธรรมการกินของภาคอีสานเฮา
อื ม เอาเลย เดี๋ยวเขาจะซิมแม่ซิม
ผลไม้ป่าตามฤดูกาลนะคะเพื่อนๆผลไม้ป่าตามฤดูกาลนะคะเพื่อนๆอันนี้คือกินแบบนี้เลยเพื่อนๆโอ้ยยายกินแบบนี้แสบท้องบ่อาหารบางชนิดส้มบางอย่างเพิ่นก็สิใส่แบบนี้นะคะเพื่อนๆพวกตำมักยมตำตำมักยมตำมักม่วงตำมักกล้วยแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆตำลูกยอแบบนี้มักยมมักกล้วยลูกยอแบบนี้การกินก็สิประมาณนี้นะคะเพื่อนๆการดูการกินส่วนปลาร้าเดี๋ยวนี้ก็ไผๆก็สิกินปลาร้าสุกทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบ่ค่อยถ้าได้ปลาร้าดิบแห้งแซ่บเพื่อนๆเลยอันนี้การกินการอันนั้นก็มันอยู่ที่วัฒนธรรมการกินมันอยู่ที่เฮาเพื่อนๆแต่การกินนี่คือแซ่บแล้วนะคะแบบนี้
โอ้
อันนี้ยายจ๋ามารีวิวเพราะว่าทำไมถึงรีวิวเพราะว่าอ่ามันรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมันเบิดแล้วนี่มันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆน้องฟ้ายกขึ้นอีกนิดนึงลูกเออมันจ่อโพดหมูก็จะไปมันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ
แม่จะใช้มืออัง
มันหมดแล้วนะคะชัดแล้วดีดีอยู่ดีอยู่เนี่ยมันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องอยู่ต้องกินแบบอันนี้อาหารแบบนี้เขาเรียกว่าน้ำเรียกน้ำย่อยแล้วก็เหมาะมากที่ไปเลี้ยงงัวเรื่องอย่างหิวน้ำลายแล้วอันหิวน้ำนะเพื่อนๆน้ำบ่ได้ถือไปหลายแบบอาจจะเบิดหลายๆท่านก็สินิยมอมอันนี้เพื่อนๆกินกินมากอัน มักแงวนี่เพื่อนๆมักแงวป่าอมเพื่อเรียกน้ำลายให้น้ำลายมันแตกนะเพื่อนๆให้น้ำลายมันแตกให้น้ำลายมันสอนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ วัฒนธรรมการกินแบบ ของคนภาคอีสานเฮาแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ได้เกี่ยวโยงว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อหรืออหย่างแบบนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพูดถึง อ่าเรื่อง หลังแบบนี้นะคะเพื่อนๆคนสมัยยุคเก้าสิบแบบยายจ๋านี่ก็ทันนะคะเพื่อนๆผลไม้ป่าอันนี้ยังเป็นผลไม้ป่ามักแง้วมักเฟืองมักไฟพวกนี้บางชนิดบางอย่างเกิดจาก เมล็ดที่ตกอยู่ตาม นกหนูปูปีกเพิ่นกินจากเพิ่นคาบมาจากไสเนาะเพื่อนๆก็จะมีทั้งรสเปรี้ยวรสหวานเปรี้ยวจี๊ดอันนี้คือกันนะคะบางชนิดจะเปรี้ยวจี๊ดมากแต่อันนี้ก็ยายจ๋าการันตีนะคะเปรี้ยวหวานแซ่บใครเห็นก็สนใจใครเห็นก็จะกินนะคะอันนี้ก็คือเป็นมักแงวนะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็มา ซ่าให้เบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ขออนุญาตบ่กิน บ่กินให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆการกินการปรุงก็แล้วแต่อันนี้ยายจ๋าที่จริงไม่ต้องใส่เลยน้ำตาลนะคะเพื่อนๆมันก็ ถ้าใส่น้ำตาลเข้าไปมันก็สิสิสิหวานเป็นการปรุงแต่งแบบยายจ๋าทำนะคะเพื่อนๆหลายๆท่านก็จะไม่ทำแบบที่ยายจ๋าทำจะยกเว้นจะไม่ใส่น้ำตาลก็จะใส่แต่พริกผงชูรสอ่าข้าวคั่วแล้วก็อ่าน้ำปลาร้าผงชูรสพริกข้าวคั่ว น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆสี่รายการโอ้ย
หอมมาก
กลิ่นนี่ก็ชวนมากเพื่อนๆท่านใดง่วงนอนมาเบิ่งคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้ของยายจ๋านะคะเพื่อนๆรับรองหายง่วงซื่นสะเละซื่นสะเละหมายก็ว่าซื่นตาแจ้งตาใสนะคะเพื่อนๆภาษาบ้านยายจ๋าว่าซื่นสะเละยังบ่ได้กินแค่เห็นนี่ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะเพื่อนๆเบิ่งดูว้า
โอ้อ้า
หกก็สิให้เพื่อนๆเบิ่งว่าหกจ้อยเออ
โอ้ยหกเลยหกเลย
นี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็คือบรรยากาศนะคะอันนี้ยายจ๋ามารีวิว